วัสดีครับ รุ่งอุบลคนอีสาน100%ครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ ลมอวยเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาใส่รอบซิ่งครับผม ก็จะมีอยู่หกหลังเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มื้อนี้ครับ ใส่ไปแล้วหลังหนึ่งครับผม ใส่ไปแล้วหลังหนึ่งก็มาถ่าลุ้นนำกันตอนยามตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารอบซิ่งเฮาบ่ได้ยามกลางคืนครับผม ใส่แล้วก็ถิ่มไปเลยครับ มาครับพี่น้อง ลักษณะการใส่ครับผม แต่งปากนิดๆหน่อยๆครับ เอาขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ แต่งปากให้เป็นทางเข้าครับผม มาลุ้นนำกันครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้ปากบ่อปากสระเนาะพี่น้องเด้อ นี่ครับผม มื้อนั้นก็มาใส่ได้กบ กบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ มื้อนี้เลยหันมาใส่รอบซิ่งพี่น้อง ครับผม ลมอวยแล้วครับ สังเกตลมพัดปลายเขาครับผม ไปครับพี่น้อง มันสิมืดสิค่ำก่อนเนาะครับเนาะ ใส่ให้มันแล้วก่อนครับผม ลุ้นนำกันตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อครับพี่น้อง แต่ครับ ผมสิพาพี่น้องไปยามรอบซิ่งครับ หกหลังครับผม เฮาได้ทำการทดลองใส่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิคือหรือบ่คือครับ รอบซิ่งนี่เฮาใส่ถิ่มไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถิ่มไว้แล้วเฮาก็บ่ต้องมายามนะพี่น้อง รอบเช้าครับ จะมายาม ไปครับ ไปลุ้นนำกัน เบ็ดปลากะเสียบไปนำอยู่ครับ สี่หลัง มีบ่มี สิคือบ่คือ โอ้ พี่น้อง บ่มีครับ บ่มีเลยพี่น้อง แปดแปด ครับ บ่มีก็เอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวจะกลับมาเก็บเอาครับ ไปครับ ลุ้นๆนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง หลังที่สองครับ ทางบ้านผมนี่ กบอึดแน่อยู่เด้พี่น้อง ปีนี้ อุบลราชธานีครับ เบิ่งเบิ่ง อีบ่หลังสองนี่ โอ้ย หลังสองก็บ่เข้าพี่น้อง เดี๋ยวสิได้หาเหยื่อปลาเข็งหน่อยมาใส่ลองเบิ่งอยู่ครับ หาครับพี่น้อง เบิ่งหลังสามครับ โอ้ คืออีกพี่น้อง หลังสามก็ได้ บ่ถืกครับ หลังสามก็บ่ถืก บ่ผ่าน บ่ผ่านเด้พี่น้อง ไปครับ เบิ่งหลังสี่หลังห้าไปเบิ่ง อ้าว โดดตามโดด เอาเหยื่อปลาเน่ามาใส่ติพี่น้อง บ่ถืกอีกครับ เหยื่อปลาเน่าบ่ได้ผลนะเด้พี่น้องเอ้ย ปลาเน่าบ่ได้ผลนะครับ บ่คือครับพี่น้อง ครับ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ แฮงแฮง บ่คือหรอกพี่น้อง ต้องหาเหยื่อปลาหน่อยครับมาใส่ ทำเลก็คืออยู่ โอ้ย บ่ได้จักดังพี่น้อง บ่ได้จักดังครับ ครับพี่น้อง บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ลุ้นเบ็ดปลานำกันครับตานี่ เดี๋ยวผมสิแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เอาเหยื่อปลาเน่ามาใส่บ่ถืกครับ เหนื่อยเหรอ วาย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหาเหยื่อปลาเข็งมาใส่ลองเบิ่งครับ ว่ามันสิคือบ่คือเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเหยื่อปลาตายปลาเน่าบ่ผ่านนะครับผม ครับ ลุ้นๆ นำกันครับ เฮาก็แก้มือใหม่มื้อหน้า เนี่ยบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าได้ปลาครับตานี่ ถืกปลาครับ ใส่เบ็ดปลาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ป่น ครับพี่น้อง ได้ป่นนะครับตานี่ แหยบบ่ได้ก็ใส่เบ็ดปลาไว้ เบ็ดป่น <laughs> นี่ครับ นี่ หมานคือเก่าครับพี่น้อง หมานคือเก่าครับ การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม พี่น้องขอปลดก่อนครับ พอได้เอามาให้แม่ป่นครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผม แหยบบ่ได้เฮาก็ได้ปลามาป่น มันหมานครับ นี่ครับ ครับ